สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับลำโพง hy 108 นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นแบบนะครับ4ดอกด้วยกันนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้นะครับในสเปคนะครับเขาเขียนนะครับว่าในเรื่องของตัวนี้นะครับแบตนะครับได้มา240มิลลิแอมนะครับก็ ถ้าเกิดดูตามสเปคนะก็ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าทั่วไปเนี่ยเขาให้ 1,800 ถึง 2,000 นะอันนี้ 2,400 นะครับก็น่าจะอยู่ได้นานอยู่หรอกนะก็พอดีเพิ่งซื้อมานะครับก็เพิ่งแกะกล่องมาลองกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะและอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับได้กำลังนะครับ20 วัตต์นะครับก็คือดอกละ5 วัตต์ แล้วก็บลูทูธเนี่ยเขาไม่ได้เขียนไว้นะเท่าไหร่แต่ในเนี้ยข้างซองมันอะไรไม่ได้เขียนไว้นะครับแต่เพียงอย่างในสเปคในของร้านเขาอะร้านเขาบอกว่าจะเป็นบลูทูธรุ่นใหม่ครับ 5.3 นะครับ ในเนี้ยไม่ได้เขียนไว้นะครับว่าเท่าไหร่ส่วนนะครับความถี่นะครับอยู่ที่60จนถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับหูคนเราเนี่ยได้ยินสูงสุดที่ 20,000 เฮิรตซ์นะจ๊ะและต่ำสุดที่20แล้วตัวเนี้ยลงสูงสุดที่60เบสเนี่ยมันจะเริ่มประมาณตั้งแต่70ลงมานะครับก็ ถ้าเกิดอ่านตามสเปคนะมันก็เบสอยู่นิดนึงนะครับความจริงอะเบสมาอยู่ที่แบบอะไร50 60อะไรประมาณนี้นะครับแต่นี่มันสูงสุด60ไง ก็เกิดมันต้องต่ำกว่า60ไปนิดนึงอะมันจึงได้ดึงปึ๊ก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 นะครับก็อันนี้นะครับข้างหลังก็จะเป็นตัวนี้จ้ะนี่เห็นไหมครับก็เป็น passive radiator นะก็คือว่าพอเนี้ยไอ้สี่ดอกนี้ครับปุ๊บดังมาปุ๊บอันนี้ก็เป็น passive ครับเพื่อเร่งนะครับความเป็นเบสเนี่ยเพิ่มเนื้อเบสไม่ได้เร่งเบสนะเป็นการเพิ่มเนื้อเบสให้มันมีความเป็นเบสมากขึ้นนะครับส่วนตรงนี้ไม่มีอะไรนะจ๊ะเห็นไหมตรงนี้ไม่มีอะไรนี่ตรงนี้นะครับเป็น passive radiator นะครับเพราะปกติมันเป็นช่องลมใช่ไหมแต่พอเป็น passive radiator เนี่ยเฮ้ยมันก็จะปึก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 นะครับอันนี้คือหลักการของฟิสิกส์แล้วก็ตรงนี้นะจ๊ะมีปุ่มเปิดปิดนะครับก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับ AUX แล้วก็ใครมี USB นะครับหรือ SD card ก็เสียบแล้วก็เล่นได้นะจ๊ะแล้วตัวนี้นะครับก็เป็นสายชาร์จนะครับแบบ Type C นะก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับเพราะรุ่นใหม่เนี่ยเราจะใช้ Type C ชาร์จนะครับซึ่งพอเป็น Type C ชาร์จเนี่ยเฮ้ยมันจะเร็วมากขึ้นกว่ารุ่นธรรมดานะครับข้างบนไม่มีอะไรครับเล่นแล้วก็หยุดในหน้าถอยหลังแล้วปุ่มสุดท้าย นี่จะโหมดไฟโหมดไฟนะครับก็จะมีด้วยกัน6โหมดนะครับก็เดี๋ยวพี่อันเปลี่ยนไปให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนี่จ้าก็ตัวนี้นะครับเท่าที่ฟังนะครับไปก่อนพักหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่อันจะเปิดได้ฟังเลยแล้วกันนะครับพูดตรงๆนะไอ้ตัวนี้นะครับใครจะไปฟังแบบเน้นเบสพี่อันไม่เน้นนะแต่ถ้าเกิดใครชอบฟังพวกอะไรเสียงกลางเสียงธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วแบบมีเนื้อๆหน่อยนะครับไอ้นี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะมาเดี๋ยวพี่อันจะให้ลองฟังนะครับกับเพลงจริงเลยนะจ๊ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพลงเนี้ยเป็นเพลงใสๆนะครับของพี่รัดเกล้านะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่จะลองเปลี่ยนไฟให้ดูนะครับจะได้เห็นนะครับว่ามีไฟกี่แบบมี6แบบนะจ๊ะ
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้น ดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตาย ทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า แผลที่เธอทำมันลึกมันร้าว มันเข้าไปฝัง ใจ
เห็นไหมครับ ถ้าเกิดนะครับเป็นเพลงนะครับแบบธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยเฮ้ยมันดีมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเบสอ่ะมันเบสอ่ะมันก็ต้องขายนิดนึงครับ มันขายนิดนึงอ่ะพี่ให้ลองฟังดูนะเพลงนี้เบสเยอะมากนะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at Rapper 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 It's a rapper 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 rapper
Yeah กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the three from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆ ไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็น ไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็น ว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปเวทีลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราวงกลีบกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่ มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยกระกูจับปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่
เห็นไหมครับเวลาที่มันเสียงปึ้มปึ้มปึ้มอ่ะคือเนื่องจากดอกมันเล็กไงมันก็จะแบบว่าอะไรมันก็จะปึ้มไม่เต็มที่นะครับคือถ้ามันเป็นเบสเนี่ยมันจะต้องลงได้ลึกกว่านี้รวมถึงดอกมันต้องใหญ่กว่านี้พอดอกใหญ่กว่านี้มันจะมีความแบบ เต็มที่กว่านี้แต่นี่มันเป็นดอกเล็กไงมันเป็นดอกเล็กนะครับมันก็จะรู้สึกแบบ นิดหนึ่งอ่ะอันนิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราฟังเพลงทั่วๆไปนะไม่มีปัญหานะครับเนี่ยอย่างเดี๋ยวพี่ดูนะครับเป็นเพลงทั่วไปที่มีเบสธรรมดามันจะไม่ขนาดนั้นนะ
มีความหวังเท่ากับเหรียญที่ไว้หยอดกระปุก ออกไปขับรถเล่นอย่างตกกระลุกอุ๊กแล้วก็ต้องจุกเหมือนตอนโดนแม่มาปลุกตอนเช้าตื่นจากฝันมากินข้าว ชีวิตฉันถึงไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว แต่ว่าเส้นทางฝันฉันวาดเอาไว้อีกตั้งยาว เพียงแค่มันอาจจะต้องคิดหน่อยคิดคิดหน่อย ตังก็ไม่ค่อยมีมันเหลืออยู่นิดนิดหน่อยก็เลยต้องฟิตหน่อยฟิตฟิตหน่อย เดินมาไกลแล้วฉันจะไม่ถอย รถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังปาดไม่พ้น
เนี่ยครับก็ประมาณนี้แหละเขาบอกนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดฟังนะครับพวกเพลงอะคูสติกนะครับหรือว่าเพลงที่แบบว่าอะไรไม่ใช่มีไอ้เบสลูกใหญ่ๆมากนะเฮ้ยไอ้ตัวนี้ทำได้ดีมากๆนะครับทำได้ดีมากๆเลยอะคูสติกพวกแจ๊สหรือพวกคลาสสิกเนี่ยเฮ้ยมันดีมากๆเพราะมันไม่ต้องการเบสลึกแต่พอเพี้ยนเห็นไหมครับพอเพี้ยนเปิดเป็นพวก The Rapper อะไรปุ๊บเนี่ยที่มีปึ้มปึ้มปึ้มเนี่ย ดอกมันเล็กไง <laughs> นะครับมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยอันหน่อยนะครับ รวมถึงอะอะไรมัน20 บาทเนี่ยมันก็เลยเล็กๆหน่อยรวมถึงนี่ครับไอเนี่ยเขาก็จะเนี่ยมันมีขนาดเล็กนะครับ มันก็เป็นพลาสติก ABS แบบเกรดดีนะอันนี้คือแบบเป็นพลาสติก ABS นะครับเบสดีแล้วก็มันจะแคบหน่อยไงถึงแม้มันจะมี passive radiator เข้ามานะครับมันก็จะอะไรมันก็ได้อ่ะอันนี้เหมาะฟังกับเพลงทั่วๆไปมากอะแบบสบายๆนะครับเบสอาจจะไม่ได้อะแต่ว่าถ้าเกิดเราฟังเพลงทั่วๆไปอ่ะอย่างอินวลังทรอะไรประมาณนี้นะครับหรืออะไรนะครับไอ้พวกเพลงป๊อปพวกไปเงี้ยโหยแบบดีมากอ่ะใสดีมากแบบที่เปิดเพลงแรกให้ดูนะเพลงของพี่รัฐเกล้าเงี้ยก็ดีดีนะครับอันนั้นนะก็คือดีมากครับคือทำได้ดีนะครับในระดับราคาของมันนะครับทำได้ดีมากเพียงแต่ว่าถ้าเปิดเด็กแบบปุ่มปุ่มปุ่มเนี้ยมันยังไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ใช่เพราะตัวนี้นะตัวอื่นก็ไม่ได้นะเพราะมันจะต้องมีอะไรครับดอกลำโพงที่มันใหญ่กว่านี้เบสไม่ได้แบบออกไปกับดอกลำโพงได้นะครับมันก็เป็นทุกรุ่นเนี่ยถ้าเกิดอยากได้เบสเลอะอาจจะต้องแบบเฮ้ยไปหานะครับไอ้รุ่นที่มันอะไรดอกลำโพงใหญ่ๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องของฟิสิกส์เนาะนะครับมันก็จะได้ตามนั้นนะครับเพราะดอกเล็กแต่ว่ามันก็ทำได้ดีนะในกับขนาดของดอกเล็กรวมถึงนะครับในเมื่อมันมี4ดอกนะครับมันก็จะแบ่งหน้าที่ของมันนะครับดังนั้นก็จะเฮ้ยให้รายละเอียดเสียงที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ4ดอกเฮ้ยแบบชัดเจนกว่า2ดอกนะครับใน rate ราคาพวกไม่เกิน500 บาทเนี่ยอันนี้ทำได้ดีมากครับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่แบบเฮ้ยถือว่าทำได้ดีมากแล้วก็มีลูกเล่นที่แบบว่านะครับแต่ว่าลูกเล่นนี้มันจะเปลืองไฟนิดนึงนะจ๊ะก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่
FM mode.
Bluetooth mode.
เห็นไหมลืมบอกนะครับหา FM โหมดก็ได้นะจ๊ะ
Bluetooth connected.
นี่เห็นไหมก็เชื่อมง่ายนะครับเปิดปิดก็อยู่ตรงนี้นะจ๊ะก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในเรทราคานี้นะครับทำได้ดีมากใครสนใจเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งพี่ใช้แล้วเดือนหนึ่งก็จะมารีวิวนะครับเป็นยังไงบ้างที่อยากจะรู้คือนะครับว่าไอเนี่ย 2,400 วัตต์เนี่ยมันจะอึดไหมจ๊ะอึดไหมจ๊ะ ก็แต่ว่าถ้าเกิดดูได้พี่ใช้มานะครับมันก็น่าจะได้ครึ่งวันสบายๆนะครับไอ้พวกเนี้ยแต่ว่าอยากจะรู้ไงถ้าเกิดเปิดไฟมันจะเหลือครึ่งวันหรือเปล่า แต่ไฟก็ดูเท่ดีนะ เนี่ยเท่มากเลยเท่มากเลยแต่ว่าพอเราเห็นไฟอย่างนี้ไงสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือครับเราก็คาดหวังไงว่ามันจะแบบปึบปึบปึบนะครับ
Power on. Bluetooth mode. Bluetooth connected.
แต่ว่ามันก็ไม่ปึบปึบปึบเงี้ยแต่ฟังพวกป๊อปนะครับพวกคลาสสิกพวกอะไรใสๆเนี่ยดีมากเลยนะครับให้เนื้อเสียงดีมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเบสหนักๆเนี่ยอีกนิดหนึ่งมันต้องได้หลอกบอกลำโพงใหญ่นะครับเพราะนี่ก็เรื่องของฟิสิกส์นะครับเราจึงเห็นนะครับว่า ไอ้นะครับที่เขาแบบเป็นลำโพงทั่วไปอ่ะมันก็จะเป็นแบบดอกใหญ่ๆนะครับแต่ว่านี่ถือว่าทำได้ดีมากนะในระดับไม่เกิน500 บาทตัวนี้ถือว่าเฮ้ยดีมากดีมากใครชอบแบบเพลงฟังใสๆสบายๆง่ายๆเนี่ยเฮ้ยคุณเอาตัวนี้ไปนะครับไม่ผิดหวังนะครับโอเคครับพี่จบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ